กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้อยู่เกม Defense Derby และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับ collab แรกของเกมนี้ผมกับ collab Tiger Brother อ่าก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็จะเป็นสกินอีเวนต์ collab สกินของตัวละครของเกมนี้ผมครั้งแรกเลยก็มาดูในส่วนของรายละเอียดและก็สกิน collab กันดีกว่าว่าตัวละครต่างๆเนี่ยจะน่าสนใจน่ารักน่าเก็บกันขนาดไหนเราก็มาดูกันเลย โดยสำหรับการ collab นี้ผมก็จะเป็น collab กับเว็บตูนนั่นเองครับผมนี้ก็จะมีตัวละครที่จะสามารถใส่สกินได้ถึงสี่ตัวให้เพื่อนๆผมได้เป็นเจ้าของกัน โดยในส่วนของรายละเอียดอีเวนต์กิจกรรมของผมของอีเวนต์ collab อ่ะก็จะมีตามนี้เลยผม อีเวนต์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอีเวนต์ที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้ทุกวันเลยผมวันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเก็บแต้มสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย เหรียญแล้วก็มาแลกไอเทมของรางวัลต่างๆ อย่างเช่นในส่วนของ emote อ่าน้องเสือแบบ <laughs> น้ำมูกยืดเออตัว หมาป่าผมนี้แบบ <laughs> แค่ขี้มูกอ่าแล้วก็แบบสกินเท่ๆก็มีนะอ่า emote แบบพี่เสือแบบดุๆเข้มๆอ่าแล้วก็ตัวนี้ผมนี้โหแบบคำรามโห้ง แล้วก็ที่ของรางวัลน่าสนใจที่สุดของผมก็คงหนีไม่พ้นกับสกินนะผมน้องเยติแบบแจกฟรีเป็นน้องเสืออ้วนเฮ้ย บอกเลยว่าใครที่บ่นว่าตัวเกมไม่มีของแจกฟรีครับผมไม่ใช่นะอันนี้คือแจกฟรีเลยครับผมเป็นสกินที่ทุกคนสามารถแลกได้โดยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยผมเพียงแค่เก็บแต้มในการแลกให้ครบ หนึ่งพันห้าร้อย แต้มผมถ้าเกิดเล่นก็ใช้เวลาเพียงแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะก็สามารถแลกเจ้าน้องได้แล้วนะ โดยน่าเสียดายผมที่มันเป็นตัวละครที่ต้องเก็บอีเวนต์เก็บค่อยๆแลกครับผมพี่ลิงก็เลยยังไม่มี gameplay ดูผมแต่ดูจาก trailer เนี่ยโมเดลแอนิเมชันของตัวน้องเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์การโจมตีเป็นน้ำแข็งเหมือนเยติผมแต่เพิ่มเติมก็คือจะมีออโรราผมกรงเล็บเสืออ่ะปรากฏมาในทุกๆครั้งที่ทำการโจมตีด้วยก็ถือว่าน่าฟัดน่ากอดเลยนะสำหรับเจ้าเต้าอ้วนตัวนี้นะ และก็สำหรับตัวที่เหลืออื่นๆนะผมอันนี้จะอยู่ในแพ็กเกจ premium event นะผมที่จะขายระยะเวลาจำกัดเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะผมก็คือถ้าไม่ซื้อตอนนี้ก็คือจะหายไปแล้วไม่กลับมาแล้วนั่นเองนะใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยก็ไม่ควรพลาดเลยนั่นเองก็จะมีแพ็กเกจตัวแรกเลยผมนะกับพี่เสืออันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวละครนะผมหมาป่าจอมสับนี่มาเป็นแบบเสือเข้มๆมาดเท่ๆมาดดุๆอ่ะเดี๋ยวก็จะมี gameplay ให้ดูด้วยเหมือนกันผมในส่วนของอีเวนต์สกินแต่ละตัวนะ ตัวที่สองครับผมอ่ามาเป็นนักเวทน้ำแข็งครับผมหนึ่งในตัวละครหลักของเผ่ามนุษย์อยู่แล้วยังไงทุกคนก็ต้องใส่และเป็นตัวที่เผ่าอื่นก็อยากได้ <laughs> เป็นตัวที่ยังไงพี่ลิงว่าในสามตัวเนี้ยตัวที่น่าจะคุ้มที่สุดก็เป็นนักเวทน้ำแข็งแหละน่ารักครับผมแล้วก็ได้ใช้งานจริงแน่นอนแทบทุกเผ่าเลย ตามด้วยตัวที่สามครับผมนี่มาแบบเป็นกระสายทูตนะผมอ่ากับนักพรต แบบว่าเท่ๆเลยผมสไตล์แบบ cool ๆเจ๋งๆมาแบบดุดุดุดัน ยิ่งช่วงนี้เนี่ยสายภูตเนี่ยกำลังเป็น meta ด้วย แล้วก็สับตัวนรกพฤกษาเนี่ยก็เป็น main หลักสายกายภาพของทูตอยู่แล้วนะก็ยังไงเป็นตัวละครที่สายภูตไม่ควรพลาดเลย โดยสำหรับเหตุผลหลักที่พี่ลิงแนะนำให้ซื้อเลยผมก็เพราะว่าในตัวแพ็คนึงเนี่ยในแต่แพ็คนอกจากเพื่อนๆจะได้รับในส่วนของตัว skin แล้ว เพื่อนๆยังได้รับตัวละครที่เป็นตัว collab ตัวนั้นด้วยบวกกับเพชรอีก หนึ่งพัน นะผม ซึ่ง สาม ตัวเนี้ยมันเป็นตัว main หลักของแต่ละเผ่าอยู่แล้วนะ ยังไงก็โคตรคุ้มแน่นอนเลยนั่นเองครับผมพอนึกสภาพแค่ สามร้อย กว่าบาท แต่ว่าได้ตัวละครที่เป็นตัวทอง ห้า ดาวมาเนี่ยโดยเฉพาะผู้เล่นมือใหม่เนี่ยการที่เราได้ตัวละคร ห้า ดาวมาผมเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บเลเวลนะแล้วก็ต่อสู้กับผู้เล่นที่เป็นแบบหน้าเก่าๆได้นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งขั้นตอนสำคัญเลยสำหรับคนที่อยากจะเร่งรีบแล้วก็ได้ skin สวยๆบวกกับการต้องการในการที่จะเล่นเพื่อตาม gameplay คนเล่นเก่าๆทันนั่นเองนะ นี่ก็เอาจริงแบบว่า ยังไงก็ต้องเอาอ่ะคือแบบโดยเฉพาะสายมนุษย์สายสัตว์สายทูตเนี่ยคือสามตัวเนี้ยอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นตัว main หลักหัวใจสำคัญของตัว deck อยู่แล้วนะ นี่แล้วก็ตัวท้ายผมหมาป่านี่คือบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัว main หลักเลยนะสำหรับสายกายภาพผมของเผ่าสัตว์ผมก็คือแบบ เรื่องจากการปรับ patch ใหม่มาเนี่ย คือแบบโอ้โห damage คือแบบจัดจ้านมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือน่าเก็บน่าโดนมากเลยนะ และสำหรับวิธีการใส่ skin นะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ซื้อมาแล้วก็ให้เรากดมาตรงบริเวณที่เป็นข้อมูล unit ของเราผมกดตรงฮีโร่ก็ผมอ่าที่มี skin ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวพอสังเกตว่าตัวฮีโร่ตัวไหนที่สามารถใส่ skin ได้เนี่ยมันจะมีคำว่า skin ขึ้นมาทางด้านขวาบนนะก็กดเข้ามาเลยผมแล้วก็กดเปลี่ยนติดตั้งแล้วก็ทำการสวมใส่อ่าเพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถเปลี่ยน skin หน้าตาของฮีโร่แบบดั้งเดิมให้เป็นรูปแบบใหม่เป็น skin collab ได้แล้ว เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมเราก็จะพาไปดูในส่วนของโมเดล skin แต่ละตัวใน gameplay ดีกว่าผมว่าหลังจากที่ใส่โมเดลใหม่มาแล้วรูปแบบการโจมตีหรือว่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงกันบ้างนะ อ่าแล้วก็เพื่อความรวดเร็วผมเดี๋ยวก็จะขอสร้างในห้อง test bot ให้ดูเลยแล้วกันนะจะได้แบบเห็นภาพง่ายๆหน่อย มาครับผมโอ้โห skin แรกครับผมเปิดตัวมาพี่เสือก็มาแล้วผมนี่โอ้โหบอกเลยว่าดุดันตานี่คือแบบว่าไฟลุก <laughs> บอกเลยว่าตึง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 ครับผมไหนดูซิ skill โจมตีอุ้ย เวลาโจมตีมันเป็นแบบกรงเล็บสีฟ้าๆครับผมเปลี่ยนโมเดลใหม่นะเออถือว่าสวยเลยใช้ได้ใช้ได้กด skill ฮีโร่ไปด้วยผมเวลาติดคีนี่ รู้สึกถึงความทรงพลังของพี่เสือได้เลยถือว่าใช้ได้เลยนะอ่าสำหรับ skin โมเดลผมก็คือนอกจากเปลี่ยนโมเดลแล้วก็ยังมีการเปลี่ยนในส่วนของอัตลักษณ์ของการโจมตีเอฟเฟกต์ด้วยนะ มาแล้วผมเจอมอนถึกๆตับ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 ถูกบอกเลยว่าคิรัวๆคิรัวๆจังหวะนี้แต่ว่ามอนมันใหญ่เกินมันกันไม่อยู่เพื่อนจังหวะเนี้ย เฮ้ยอยู่วะเฮ้ยอยู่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 โอ้โหโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเออจะตายแล้วยิงโอเคอือ เวลาใส่ skin แล้วบอกเลยว่า damage นี้เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปกติเหมือนกันไม่อยู่อะอ่าตัวถัดมาผมอ่าคราวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นตัวนักเวทน้ำแข็งบ้างนี่เปิดมาโหวันแรกมาก็โชว์เลยผมเฟี้ยวๆโอ้โหน้องน่ารักมากอะแต่ก็สังเกตดีๆผมตอนที่เราลงตัวละครหรือสับตัวละครเนี่ยมันก็จะมีออร่าที่เป็นตัวน้ำแข็งด้วยนะเออ คือแบบโคตรสวยโคตรน่ารัก เวลาโจมตีไปผมสังเกตว่าไอตัวก้อนไอซ์เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากตอนที่เป็นนักเวทน้ำแข็งแบบดั้งเดิมครับผมคือมันจะมีออร่าที่เป็นแบบสะเก็ดน้ำแข็งน้ำแข็งแล้วก็มีตาที่เป็นรูปลูกเสืออยู่ด้วยเออถือว่านอกจากโมเดลเริ่มต้นแล้วอันนี้ก็ เปลี่ยนสวยนะแล้วก็ที่สำคัญเปลี่ยนเพศด้วยป่ะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะผมอ่านักเวทน้ำแข็งนี่เป็นผู้หญิงใช่ไหมแต่ว่าสำหรับโมเดลตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวผู้ชายนะเออถือว่าดูน่าสนใจดีผมก็ประมาณนี้เลยผมอ่าสำหรับตัว collab นักเวทน้ำแข็งถือว่าสวยแล้วก็ดูใช้งานโอเคเลย แล้วก็ตามด้วยตัวที่สามครับผมอ่ากับตัวนักพรตเผ่าทูตนะผมนี่ตัวเมลักสายกายภาพโอ้โห ตัวโคตรใหญ่ <laughs> ลงไปทีนึงนี่แทบจะเต็มช่องเลยครับผมเออดูดิโมเดลการโจมตีผมอุ้ยสังเกตว่า ตอนแรกเนี่ยจากการโจมตีเดิมเนี่ยมันจะเป็นโมเดลแบบใช้ขวานฟาดใช่ไหมอันนี้เป็นการแบบโยนพลังงานไปใส่ศัตรูแทนนะผมถือว่าเฮ้ยสวยอยู่นะใช้ได้ใช้ได้เลยผมโมเดลใหม่เปลี่ยนใหม่แล้วก็เสียงใหม่อ่ารูปลักษณ์อัตลักษณ์ใหม่อ่าเวลาสับตัวละครนะผมก็สังเกตว่ามันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ปึ๊บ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 ขึ้นมาผมเป็นรูปใบไม้ด้วยนะเออถือว่าสวยงามใช้ได้เลย มาดูโมเดลอีกรอบหนึ่งครับผมโจมตี ตีไปเลยหนึ่งทีโอ้โหตีด้วยความแรงตีด้วยความแรงผมขึ้นออร่าสีม่วงๆอืมบอกเลยว่าโดนฝ่ามือนี้เข้าไปนี่นอนสลบทุกคนแน่นอน เฮ้ยมอนหลุดมอนหลุดไม่เป็นไรผมกดฮิวไปได้หนึ่งที แล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยผมอ่านอกจากอีเวนต์ collab แล้วตอนนี้เนี่ยก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะผมตัวเกมก็มาพร้อมกับอีเวนต์คริสต์มาสอ่าสับสายฟรีผมเพียงแค่ทำกิจกรรมต่างๆที่ตัวเกมกำหนดให้ไว้อ่าเพื่อนๆก็จะได้รับในส่วนของตัวไอเทมของรางวัลต่างๆมากมายเลยและที่สำคัญของรางวัลสูงที่สุดนะผมเป็นอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวละครนะผมห้าดาว อ่าอันนี้ก็ถือว่าของดีมากเลยนะโดยเฉพาะสายฟรีแค่ไม่ต้องทำอะไรมากครับผมทำภารกิจให้ครบทุกวันอ่าก็ได้ตัวละครห้าดาวแบบฟรีๆแล้วก็ได้เพชรด้วย หนึ่งพัน เพชรมั้งอ่าพี่ปิงจำไม่ผิดนะผมแต่ว่ามันจะมีเพชรที่ให้ในกิจกรรมแยกย่อยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าสายฟรียังไงก็มีของติดไม้ติดมือเยอะแน่นอนนะ อ่าโดยในตอนนี้ผมอ่ะตัวร้านค้าก็มีแพ็คพิเศษผม skin คริสต์มาสอ่าราคา สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทอ่าสำหรับคนที่สนใจก็ผมก็จะเป็นการปลดล็อกอ่าปราสาทคริสต์มาสให้กับเพื่อนๆผมได้เป็นเจ้าของกันไปเลยอ่าในส่วนของหน้าตาของตัว skin นะผมเมื่อซื้อมาแล้วโมเดลของมันนะผมก็จะเป็นประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าสวยเลยนะเป็นเหมือนกับอ่าบ้านของซานต้านั่นเองนะก็ถือว่าน่าเก็บน่าโดนอยู่ในส่วนของโมเดลแผนที่ก็ถือว่าใช้งานได้ผมเป็นการต่อสู้ในหุบเขาคริสต์มาสเพื่อป้องกันบ้านของซานต้า และนอกจากนั้นผมก็ยังมีในส่วนของ quest เก็บแต้มของขวัญแลกด้วยอ่ะอันนี้ก็จะมีตัวละคร ห้า ดาวให้ด้วย รวมถึงในส่วนของสกินต่างๆอ่ะอย่างเช่นสกินคริสต์มาสอ่าหรือว่าเพชรหรืออ่าแต้มปลุกเสกตัวละครนะผมสำหรับคนที่เป็นสายสุ่มเกลือทั้งหลายก็ถือว่าไม่ควรพลาดเลยสำหรับอีเวนต์สำหรับสายฟรี และนี่คือหน้าตาของโมเดลปราสาทใหม่จากการทำ quest ตัวนี้ผมนี้สังเกตว่าหน้าตาโมเดลเนี่ยมันจะเป็นเหมือนปราสาทมังกรนะที่อยู่ในหุบเขาลึกลับผมโทนบรรยากาศเนี่ยจะคล้ายๆกับธีมฮาโลวีนก็จะเป็นสีแดงๆม่วงๆแล้วก็เขียวๆหน่อยก็ถือว่าสวยเลยสายเก็บก็ผมก็มาเดิมว่าปราสาทนี้จะแจกในส่วนของอีเวนต์ตัวนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆนะผมอ่าก็เหมือนเดิมผมกิจกรรมใช้เพชรอ่ายิ่งใช้เพชรก็ยิ่งได้เพชรกลับคืนมาในปริมาณมากผมสำหรับคนที่ช่วงนี้อ่าต้องการที่จะเก็บซื้อเปิดตัวละครก็ยังไงก็คุ้มค่าอยู่แล้วนั่นเองนะรวมถึง อัปเดตร้านค้าอื่นๆตอนนี้มีแพ็คอีเวนต์ season มาขายเป็นแพ็คใหม่ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมาก แพ็คหนึ่ง ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทผมแต่ได้ตัวละครห้าดาวสามตัว แล้วก็ได้หินนะผมของเผ่าอีก สองพัน What โอ้โห นี่คือบอกแล้วถ้าเกิดเทียบแพ็คตอนนี้กับแพ็คตอนที่เกมเปิดมาใหม่นี่คือแบบว่าราคานี่ โคตรมิตรภาพครับผม สมัยก่อนเนี่ยถ้าจะไม่ผิดจะเปิดห้าดาวตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะ แต่ตอนเนี้ยคือห้าร้อยกว่าบาทได้สามตัวผมห้าดาวแบบสุ่ม ถือว่าดีมากเลยผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่ก็แนะนำเลยว่าถ้าเพื่อนๆเลือกเผ่าไหนที่เราต้องการเล่นได้แล้ว แนะนำเลยผมเปิดเลย อันนี้คือมันจะทำให้เพื่อนๆผมสามารถอัปเกรดตัวละครทันแน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงในส่วนนี้ และนี่คือทั้งหมดของผมสำหรับการรีวิวอีเวนต์ collab ใหม่ล่าสุดของผมที่เป็น collab สกินตัวละครแรกของเกม Defense Derby ก็หวังว่าคลิปวันนี้ผมจะเป็นแนวทางในการให้เพื่อนๆผมได้ตัดสินใจอ่าเลือกซื้อผมในการใช้งานของตัวสกินต่างๆ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรน่ารักเลยทั้งสามสกินนะน่ารัก แล้วก็ดูดุดันในเวลาเดียวกัน และก่อนจากกันไปผมอ่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับสกิน collab ใหม่นี้ก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ